สวัสดีทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆเนี่ยเชื่อมบัญชีเทรดของทางโบรก exness กับ MT5 นะครับ หรือ MetaTrader 5 นั่นเองนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยก็ไม่ชอบเทรดผ่านทางแอปพลิเคชัน exness นะครับ เพราะว่าอาจจะมีช่วงค้างช่วงข่าวแล้วค้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยก็จะชอบเทรดผ่าน MT4 หรือ MT5 ซึ่งผมเนี่ยก็ชอบเทรดผ่าน MT5 เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเสถียรกว่านะครับ ก็มี indicator มากมาย แล้วก็มีเครื่องมือช่วยเทรดมากมายนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ มาที่วิธีการดูข้อมูลเพื่อที่จะเชื่อมก่อนเนาะ เพราะว่าการที่เราจะไปเชื่อมได้นั้นนะครับ เราเนี่ยจะต้องมีข้อมูล ซึ่งข้อมูลที่เราจะเอาไปเชื่อมเนี่ยก็คือหมายเลขบัญชีแล้วก็ตัวเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง อันเนี้ยก็เป็นข้อมูลที่สำคัญที่เราจะเอาไปเชื่อม ก็อันนี้เป็นวิธีการดูผ่านเว็บไซต์นะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถสแกน QR code เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดของบัญชีตรงนี้ได้นะครับ เราก็เลือก ในส่วนของที่เป็นแสดงรายละเอียดบัญชี เราก็จะเห็นหมายเลขนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นะครับ ส่วนใครที่ดูผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ก็ โหลดแอปพลิเคชันมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้าไปดูที่การตั้งค่าของบัญชีนะครับ ซึ่งเมนูการตั้งค่าของบัญชีเนี่ยจะอยู่ตรงรายละเอียดบัญชีตรงนี้นะครับ ก็เข้ามาในหน้าแอปใช่ไหมครับ เราก็เลือกที่คำว่ารายละเอียดบัญชี จากนั้นมาที่การตั้งค่า คือตอนแรกจะอยู่ตรงกองทุนตรงนี้ เรามาที่การตั้งค่านะครับ ถึงจะถูก จากนั้นนะครับเลื่อนมาหาคำว่าแพลตฟอร์มการเทรด MT5 ก็จะเจอข้อมูลที่เราเนี่ยจะใช้ในการล็อกอินนะครับ อย่างของผมนะครับ ตรงนี้หมายเลข ID นะครับ แล้วก็เลขเซิร์ฟเวอร์ exness mt5 Trial 7 นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับที่ผมจะเอาไปเชื่อมกับ MT5 นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยโหลดแอป MT5 มาก่อนนะครับ ขั้นแรกเนี่ย พอโหลดมาแล้วนะครับ ให้มาที่คำว่าบัญชีตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น iOS เนี่ยจะเป็นการตั้งค่านะครับ เราก็หาที่คำว่าบัญชีหรือเพิ่มบัญชีใหม่ จากนั้นก็กดบวกได้เลยนะครับ พอกดบวกเสร็จนะครับ สิ่งที่เพื่อนต้องทำก็คือการค้นหาโบรกเกอร์ เราก็ค้นหา exness นะครับ จากนั้นนะครับ เลือก คำว่า exness Technology นะครับ ก็คือจะอยู่ล่างสุดเลยนะครับ จะมี exness เยอะนะครับ ทั้ง exness SC UK VG หรือของจอร์แดน แต่ว่าของเราเนี่ยจะอยู่ exness Technology นะครับ เราก็ต้องเลือกให้ถูกนะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราเนี่ยจะนำข้อมูลที่เรามีเนี่ยมาเชื่อมกับ MT5 นะครับ ก็ตรงนี้อันนี้เป็น exness Technology เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะนำข้อมูลตรงนี้นะครับ กดคัดลอกได้เลยนะครับ แล้วก็นำมากรอกในช่องนี้ รหัสผ่านนะครับ ก็คือเป็นรหัสผ่านที่เราเคยตั้งไว้นะครับ ถ้าเราตั้งไว้แล้วลืมนะครับ เราสามารถเปลี่ยนรหัสตรงนี้ได้นะครับ เราก็ระบุข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือตรงนี้นะครับก็คือเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้มีปัญหาบ่อยกันมากนะครับ ก็ให้เลือกเซิร์ฟเวอร์ให้ตรงนะครับ อย่างของผมเนี่ยเป็น exness mt5 Trial 7 นะครับ เราเนี่ยก็ต้องเลือกให้ตรงนะครับ เป็น Trial 7 ซึ่งถ้าเป็นบัญชีจริงเนี่ยจะเป็นคำว่า real นะ ตรงนี้จะเป็นคำว่า real แต่ถ้าเป็นบัญชี demo เหมือนของผมเนี่ยในตัวอย่างเป็นบัญชี demo เราก็ต้องเลือกเป็น trial นะครับ เป็น trial 7 แบบนี้ บางคนเนี่ยจะเป็น mt5 trial 8 trial 9 อันเนี้ยเราก็ต้องดูนะครับว่าเลขตรงนี้นะครับ เห็นไหมเลขต่อท้ายเนี่ยมันตรงไหม แล้วตัวที่เป็น trial กับ real เนี่ยตรงไหมนะครับ ถ้าใครใช้ demo ก็ต้องเลือก trial ถ้าเป็น real ก็ต้องเลือกคำว่า real นะครับ คือบัญชีจริงเนี่ยจะใช้คำว่า real ถ้าบัญชีทดลองจะใช้คำว่า trial นะครับ ก็เลือกให้ตรงนะครับ เมื่อเราระบุรายละเอียดทุกอย่างตรงเรียบร้อยนะครับ เราก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ วิธีการเข้าใช้งานเนี่ยคือมันจะไม่ยากนะครับ จะมีปัญหาบ่อยสุดก็คือตรงเซิร์ฟเวอร์กับรหัสผ่านเนี่ยแหละครับที่บางคนเนี่ยจำไม่ได้แล้วก็อาจจะกรอกผิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเลือกเซิร์ฟเวอร์ตรงแล้วยังเข้าไม่ได้อีกนะครับ ก็ลองเปลี่ยนรหัสผ่านดูนะครับ ก็ตรงนี้นะครับการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ทีนี้เมื่อเราเพิ่มบัญชีเข้า MT5 ได้แล้วนะครับ เราก็มาที่รูปดินสอนะครับ มาที่เมนูราคาแล้วก็เลือกรูปดินสอ ก็เพิ่มสกุลเงิน ลบคู่สกุลเงินที่เราต้องการได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการใช้ MT5 อย่างละเอียดเนี่ย ผมได้สอนในคลิปของ EP ที่ 4 ไปแล้วนะครับ สอนใช้งาน MT5 บนมือถือนะครับ ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะครับ ก็จะมีวิธีการเปลี่ยนพื้นหลังการตั้งค่าแท่งเทียน การเพิ่ม indicator การซื้อขายต่างๆเนี่ยคือสามารถไปดู EP 4 ได้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะคลิปสอนใช้งาน MT5 ไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วก็ในรายละเอียดคลิปด้วยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดของทาง Exness เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้เช่นกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปสอนเชื่อมบัญชีเทรด Exness กับ MT5 นะครับ ถ้าใครมีปัญหาหรือติดปัญหาตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ